สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน ไม่ค่อยอัพ Socialcam เลยนะครับ ก็พอดีมีน้องทักมาแบบว่าประมาณว่าเออหายไปไหนเป็นอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมาออก Socialcam ไม่ค่อยมาออกสื่อเลย คือจะบอกว่าออกไปก็ไม่ค่อยมีคนกดไลค์ไม่ค่อยมีคนกดแชร์ก็เลยไม่ค่อยอยากออกก็เลยแบบอยู่เฉยๆดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ก็คือแบบมีโอกาสดีมีเวลาว่างนะฮะก็เลยโอเคจัดสักหน่อยอะไรอย่างนี้เดี๋ยว Socialcam จะโดนลบไปซะก่อนอะไรอย่างนี้โอเค โอ้ยใครทัก Facebook มาเนี่ย ไหนดูซิมีคนขอเป็นแฟนแน่เลย โอ้ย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  มีคนมาอ้อนอีกแล้วบอกว่าขอ มีคนบอกว่าป่วยด้วยแหละ เอองั้นก็ร้องเพลงคนป่วยฟังแล้วกันเนาะหายไวๆนะครับ โอเคมาลองฟังกันเลยดีกว่า ไม่รู้จะเพราะหรือเปล่า ในโลกที่มีความวกวนในโลกที่ทุกคนต้องดิ้นรน ที่สับสนร้อนรนจนใจนั้นแสนเหนื่อย ในโลกที่ความทุกข์ท้อใจได้ผ่านเข้ามาเรื่อยๆ จนบางครั้งไม่รู้จะข้ามไปเช่นไร แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบได้เจอยิ่งทำให้ฉันยิ่งคิดในใจ ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบอะไร และฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ที่ตรงนี้ โอเควันนี้หัดร้องนะก็เอาไปแค่นี้ก่อนละกันนะครับก็ขอให้ป่วยหายไวๆเนาะแล้วก็หายป่วยแล้วก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับที่ภูเก็ตจะบอกว่าฝนตกบ่อยช่วงนี้น้ำท่วมด้วยนะครับก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะจ๊ะ ไปละคืนนี้ฝันดีครับ